เจ้าสองคู่นี้จูบกันให้ดูหน่อยครับ จูบเลยจูบเลยตัว ฉากเลิฟซีนของแมวจังหวะนี้ เดี๋ยว นะครับ วันนี้ผมได้มาเจอฉากเลิฟซีนของแมวครับ ตอนนี้ แมวตัวผู้นะครับ กับแมวตัวเมียนะครับ มันมีลูกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกมันนะครับ กล้องโทรศัพท์ผมก็จะไม่ชัดหน่อย นี่ครับ ลูกมัน หนึ่ง สอง ตัวนั้นเป็นผี แล้วก็ตัวที่สามคือตัวนั้นนะครับนั่นนะ ไป ต่อไปกัน นี่ครับกำลังสวีทเวทเวลกันเลย นะครับผม เจ้าแมวข้างบ้านที่เป็นแมวของเพื่อนผมเองนะครับ ชื่อบิ๊ก บิ๊กกี้ ขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อยขยับเข้าไปใกล้ๆเร็วเนี่ยจะได้เลิฟซีนเร็ว เฮ้ย ขยับ เลิฟซีนกันทีนึง จ้าโดนลงไปนะจ้าเจ้าเหมียว มันจะโดดลงไปแล้วครับ มันจะหนี
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
<laughs>
อย่าโดดลงไปนะจ๊ะ เอา
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ